สำหรับวันนี้เราจะมาดู ในเรื่องราศีกันสักหน่อยนะครับสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วง ของเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคมนั้น ในช่วงนั้นจะมีอยู่7ช่วง ก็คือช่วงที่หนึ่งเขาเรียกกันว่าแห่นแฮ สำหรับช่วงที่สองนั้นก็คือคน ลังแกเหลียวหลัง ช่วงที่สามนั้นก็คือคนชังทั้งเมือง ช่วงที่สี่นั้น ก็คือทองเหลืองเกาะไหล ช่วงที่ห้าก็คือเกาะไหลนางนอน ช่วงที่หกหยิบค้อนหยิบปี ช่วงที่เจ็ดนั้นคือแทนที่เจ้านาย ทั้งหมดนี้แต่ละช่วงจะแตกต่างกัน เราจะมาหยิบยกกันมาแต่ละช่วง ว่าเป็นอย่างไร ช่วงที่หนึ่งนั้นก็คือแห่นแฮ แห่นแฮนี่ก็ คือหมายความว่า เรา จะยังไม่ลงตัวจะทำอะไรก็ยังไม่ได้ดังใจนึก จะพูดคุยเรื่องการงานก็ยังไม่ได้ จะติดต่ออะไรก็ยังล้มเหลวเพื่อนฝูงก็ยังพากันหลบหน้าหลบตา นี่แน่ครับเขาเรียกกันว่าช่วงแห่นแฮ สำหรับท่านที่อยู่ในราศีกันในช่วงที่สอง ของเดือนกรกฎาคม ช่วงที่สองนี้เขาเรียกกันว่าคนลังแกเหลียวหลัง คำว่าคนลังแกเหลียวหลังนั้นก็คือไม่ใช่ว่าเราจะไม่ดี คำว่าคนลังแกเหลียวหลังนั้นหมายถึง คนอาจจะมองเราว่า เราอาจจะดูดีเด่นกว่าเขา เราอาจจะโดนเขาอิจฉา เราอาจจะทำ ดีเกินเขาไปเขาอาจจะมองเราในแง่ไม่ดี แต่เราต้องใจหนักๆอย่าไปคิดอะไรมาก สำหรับในช่วงที่สามคือคนชังทั้งเมือง คนชังทั้งเมืองในช่วงนั้นเราจะทำอะไรก็จะดีไปหมด จะเอ่ยปากอะไรก็จะได้ พี่น้องเพื่อนฝูงก็รักกันดี เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือ สำหรับช่วงที่สี่ของท่านที่อยู่ในราศีกันนั้น เขาเรียกกันว่าทองเหลืองเกาะไหล ในช่วงนั้นจะทำอะไรก็ ต้องคอยระมัดระวัง เราอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ให้ท่านคอยใส่บาตรตอนเช้า และอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้เจ้ากรรมนายเวร จากหนักก็จะกลายมาเป็นเบา หรือจะปล่อยสัตว์บก หรือจะปล่อยสัตว์น้ำก็ได้ สำหรับท่านที่อยู่ในราศีกันในช่วงที่5คือ เกาะไหลนางนอน อันนี้ก็ขอให้ท่านได้พยายามทำใจให้เข้มแข็ง อย่าหลงคารมของคนอื่น จะทำให้ท่านและครอบครัวต้องเสียหาย หรือว่าเสียทรัพย์ อย่าไปรับปากรับคำหรือไปค้ำประกันอะไรกับใครเขา จะทำให้ครอบครัวของท่านเดือดร้อน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้น ในช่วงที่6คือ หยิบค้อนหยิบปี อันนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ชะตา ของท่าน จะไปในทางทิศดี ถ้าท่านยังเป็นโสดก็จะพบพา เจอเนื้อคู่อันเป็นเนื้อคู่แท้จริง เพราะชาติก่อนก็คงจะเคยเก็บดอกไม้ร่วมต้น กันมาก่อน ช่วงนี้ก็จะได้มาพบเจอกัน ถ้าท่านมีคู่ครองอยู่แล้ว ก็จะต้องอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่น จนถือไม้เท้ายอดทองตระบองยอดเพชร สำหรับท่านที่อยู่ในราศีกันนั้นในช่วง ที่7นั่นก็คือแทนที่เจ้านาย คำว่าแทนที่เจ้านายนั้น อันนี้จะถืออยู่ในช่วงปลายเดือนของเดือนกรกฎาคมต้นเดือนของสิงหาคม ท่านจะมีโชคลาภจะหยิบจับ อะไรก็จะได้เป็นเงินเป็นทอง ถ้าท่านจะค้าขายก็จะได้กำไรอย่างงดงาม ถ้าท่านเล่นหุ้นก็จะได้กำไร ถ้าท่านเล่นทอง ก็จะได้กำไร อย่างสวยงาม แต่ต้องคอยดูโอกาสนะครับ อย่าวูบวาม ทั้งหมดนี้ก็เป็นราศีกันเท่านั้น ท่านฟังแล้วคลิปนี้ ก็เป็นแนวทางในการรับฟังกัน ทำนายทายทักกันก็เพื่อให้ท่านได้รู้ว่าราศีของท่านนั้น ในช่วงนี้เป็นอย่างไร เมื่อฟังแล้ว โปรดกดติดตามไว้ ผมมีคลิปใหม่ๆก็จะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันต่อไป ฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม